เขียนแบบนี้ ท่านมาดูค่ะ นี่ เห็นไหมเห็นแผนภาพนี้ไหม A มีอะไรบ้าง
A มี1 2 3
แล้ว B มีอะไรบ้าง
B มี6 7 8
มันไปแบบ1 ต่อ 1ไหม
1 ต่อ 1
แล้วใช้หมดไหมทั่วถึงไหม
หมด หมด
ทั่วถึง
อันนี้แหละ ท่านประดิษฐ์ ถ้ามันเป็นลักษณะแบบเนี้ย มันจะเข้าข่ายฟังก์ชันแบบนี้ ความสัมพันธ์แบบนี้โอเคไหม มันจะได้คู่อันดับอะไรบ้าง
อาจจะได้คู่ดับ1 6
แล้วก็
2
2 7
2 7 แล้วก็
3 8
2 8
3 8นะ ได้3 3 3คู่อันดับเนาะใส่ปีกกาให้มันปึ๊บ มันเป็นฟังก์ชันเขียนไปว่าเป็นฟังก์ชัน จาก A ไป B แบบทั่วถึง จากที่ตอนแรกทั่วถึงอยู่ข้างบนใช่ไหม แต่ทีนี้มันซับซ้อนกว่าเดิม
ใช่
เอาคำว่าทั่วถึงมาไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เอา1 ต่อ 1ใส่ไว้ข้างบน แบบนี้ เพราะอะไร อันนี้ยาวนิดนึง อันนี้เราไม่ต้องคิดเองนะ มันเป็นคุณสมบัติที่ทางคณิตศาสตร์เขากำหนดมาไว้ให้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าโดเมนของฟังก์ชันเข้ากับ A อันนี้คือเท่ากับ เท่ากับคือใช้หมดใช่ไหม ไม่ใช่สับเซตแล้วนะ เท่ากับคือใช้หมด
เท่ากับหมด
และ range ของฟังก์ชันทำไมเท่ากับ B
ว่า B
เพราะมันต้องใช้หมด ใช่ไหมคะ แล้วก็1 ต่อ 1เนาะ ทีนี้นอกจากนี้แล้วจำนวนโดเมน ก็ต้องทำไมเท่ากับจำนวน
เท่ากัน
เท่ากับจำนวน range
เป็น
แล้วก็จำนวน A A มีอะไรบ้าง
1 2 3
ก็ต้องเท่ากับจำนวน B ซึ่งมีอะไรบ้าง B
6 7 8
3เท่ากันไหม
เท่ากัน
ท่านประดิษฐ์น่าจะชอบอันนี้ แค่นี้ มันเป็นสมบัติของมัน มันจะเหลือไม่ได้เลยเห็นไหมคะ เหลือไม่ได้เลยนะ ต้องใช้หมด ใช้หมด แล้วก็ต้องเป็น1 ต่อ 1เท่านั้น
ถวายเท่าไหร่ต้องใช้หมดนะอาจารย์นะอย่าเอาเหลือนะโดนสอบนะถ้าเหลือนะ
ห้ามเก็บนะ สอบตั้งคณะกรรมการสอบ โอ้ย <laughs> ข้อนี้ไม่น่าสงสัยใช่ไหมมันค่อนข้างแบบรัดกุมอ่ะ
ข้อนี้เหมือนมันจะคุมไปอีกสองข้อแรกเลย
ใช่มันต้องรัดกุมมันจะมาเหลือก็ไม่ได้มันจะมาโยงลูกศรซ้ำกันก็ไม่ได้ นะคะอันนี้คือรูปแบบของความสัมพันธ์ของฟังก์ชันต่างๆมันมีแบบนี้